สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดี๋ยว Supha พาไปครับ วันนี้นะฮะเรามาอยู่ที่หมายเรียบร้อยครับนะฮะวันนี้มาตกงานอาจิอีกหนึ่งงานนะครับนั่นก็คือ Carolina Rig นะครับ วันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะ คันครับ Pioneer นะครับ Evo ทู ครับ นี่ฮะ สวยงาม นะครับ เวทสองแปดครับ สวยงามมากนะฮะแต่ก็วันนี้จับคู่กับรอกตัวใหม่ครับที่ทางร้าน Shadow Fishing Shop ภูเก็ตนะครับได้ แนะนำมานะฮะแล้วก็ให้ทดลองมาใช้นะครับ Pioneer เหมือนกันครับนะฮะ Okuma ครับ นะฮะอันนี้จะเป็น Inspira นะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใส่รอกเรียบร้อยนะครับนะฮะใส่รอกใส่สายเรียบร้อยนะฮะโทษทีครับใส่สายเรียบร้อยครับนะตัวนี้ นี่ฮะ น้ำหนักใช้ได้เลยนะฮะ ถือว่าโอเคนะสำหรับงานอาจินะครับเบานะฮะไม่หนัก นะฮะตัวนี้ สวยงามนะฮะ สีสันสวยแล้วก็สายวันนี้ที่ผมใช้ครับ นะก็จะเป็นสาย พี อี ของ ชิมาโน่นะครับนะตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับเบอร์ก็เป็น นี่ฮะเสียงรอกครับ สวยงามนะฮะเดี๋ยวมาประกอบครับจับคู่กับ Pioneer สองตัวเลยนะฮะ Evo ทู แล้วก็รอกเป็น เอ่อ Inspira นะครับ Okuma ครับ โอเค ครับตัวนี้เซตนี้เลย นะครับสวยงาม นี่ฮะ สวยครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้งานดูนะครับนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูว่าผลงานของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ สวย โอเค แล้วก็วันนี้ครับนะฮะอีกหนึ่งสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับนะอันนี้ฝากไว้ด้วยเช่นเดียวกันครับนะฮะตะกัวนะครับ ตะกัว Carolina Rig ครับนี่ฮะใช้งาน drop shot ก็ได้นะฮะอันนี้สิบห้ากรัม นี่ครับ มีลูกหมุนสองด้านนี่ฮะ สวยงามอันนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับนะฮะสั่งจากพี่น็อตนะครับที่ตก Carolina Rig ด้วยกันนะครับพี่ทำขาย ส่งขายจัดส่งทั่วโลกนะครับ นะฮะทั่วประเทศเราไม่ขายแล้วนะจัดส่งไม่ทันนะครับอันนี้ส่งทั่วโลกแล้วนะฮะ Carolina Rig ครับนี่สวยงามนะเดี๋ยววันนี้เราใช้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามางานนี้ Carolina Rig นะฮะมีช่วงนี้นะครับเป็นปลาเซ็กล้านะครับหรือว่าปลาสีกุลบั้งนะครับเข้าอยู่ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผลงานวันนี้นะครับประมาณ สี่ห้า คนตรงนี้จะช่วยทำผลงานได้มากน้อยแค่ไหนครับไปดูกันครับกับโรคทั้งคันทั้งรอก Pioneer นะครับ Okuma ครับ แล้วก็ Evo ทู โอเคครับนะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันเลยครับไป
หากใครมาภูเก็ตหรือว่าอยู่ภูเก็ตและยังนึกไม่ออกว่าจะไปร้านค้าร้านไหนดีเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาทุกชนิดนะครับผมแนะนำร้าน Shadow Fishing Shop ภูเก็ตครับอยู่ถนนพัฒนาท้องถิ่นตำบลวิชิตครับตรงไปเลยนะครับสามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะครับร้านนี้ผมแนะนำว่าต้องให้ไปให้ได้ครับเพราะอุปกรณ์มีครบครันทุกอย่างครับยังไงทุกท่านต้องไปให้ได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายแรกของเดี๋ยว Supha พาไปด้วยครับ
อ๋อเลยครับ <laughs> แบบนี้แบบนี้ มาครับท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำนะในส่วนของการประกอบ สายที่ผมใช้นะไม่ว่าจะเป็นสายช็อคสายหน้าตะกั่วแล้วก็ตาเบ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ฮะสายช็อคครับ เป็นของต้นน้ำนะครับอาราชิครับยี่สิบปอนด์ นะฮะแล้วก็สายหน้านะครับอาราชิเหมือนกันนะวันนี้ พอดีสิบสองปอนด์หมดแล้วก็สิบปอนด์ก็หมดนะครับเหลือแต่สิบสามปอนด์วันนี้ไม่รู้ว่าสายจะแข็งเกินไปไหมครับนะมาดู สิบสามปอนด์ครับ ต้นน้ำอาราชิครับ แล้วก็วันนี้มา test เหยื่อนะครับ test เหยื่อที่ใช้เป็นหนอนยางนะครับก็จะเป็น Jigging Major นะครับตัวนี้ นะฮะไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับนะที่แนะนำแต่ว่าอยากแนะนำครับเพราะว่าผมว่าใช้ดีแล้วก็หางพลิ้วด้วยเดี๋ยววันนี้ไม่รู้เป็นยังไงครับเดี๋ยวเราลองใช้ดู พี่ๆเขาในแก๊งวันนี้ใช้เอ่อMaWarmSoft กันนะครับนะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูครับเลยโอ้โหนะฮะพี่น็อตมาแล้วนะครับ แล้วก็ตะกั่วครับของพี่น็อตนะครับนะอันนี้สั่งได้ครับนะฮะตะกั่ว อย่างดีนะฮะ ส่งทั่วประเทศนะครับนะอันนี้สั่งได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับประมาณนี้นะครับโอเคโอ้สุดยอดมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอดครับพี่น็อตครับจัดแล้วมืดหน่อยมืดหน่อยไปโอ้นุ่นเรียบร้อยครับมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับโอ้ เซ็กลาครับท่านผู้ชม นะสีกุลบ้างครับ ไปครับ โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โห เล็กๆครับทุกคน โอ้ <laughs> สุดยอด
แล้ววันนี้ครับผมเดินทางมากับพี่น็อตครับ แล้วก็ทางทีมงานของพี่น็อตนะฮะ นั่นก็คือที่ทำงานของพี่น็อตนั่นเองนะฮะที่มาตกปลาด้วยกันนะครับ มาสนุกสนานด้วยกันครับ วันนี้น้ำค่อนข้างแรงคลื่นแรงน้ำขุ่นด้วยครับนะฮะเราต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการตีครับ ตีกันพักใหญ่ในช่วงน้ำลงนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลงานเราจะได้กลับไปมากน้อยแค่ไหนนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
อยู่ไหม สองสี่ หกตัว ติดทุกตา สุดยอด อ๋อจ่าพี่ป๊อปขี่ก๊อฟใช่ไหม
เออ
พี่ก๊อฟแล้วก็พี่น็อตเนี่ย
ไม่อ๋อ
พี่น็อตอยู่ตรงนี้กัน
นี่ตรงนี้กินหนีนี่เป็นเรื่องอะไรกัน
เออวันนี้ยังเงียบนะ ได้แล้วไหมครับ เงียบจังวันนี้ ใช่คือแรงนำนำไอ้นี่ด้วยนำคุ้นด้วย นำ คุ้นพ้นอย่างไร ตัวเล็กเลยนี่ มาแล้วครับ โอ้ เซ็กแล้วทุกคน นี่ครับ ตัวเล็กมาแล้ว <laughs> เราจะดังลาน อะไรครับ สวย อ๋อมาแล้วครับ โอ้ ห้าตัวทุกคน อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมดึงดีครับตัวนี้ ปลาอะไร อืม โอ้โหข้างปานครับ วู้ฮู้ <laughs> โอ้ ข้างปานซะใหญ่ นี่ครับ มาแล้ว โอเค นานๆทีจะได้เขาครับผม <laughs> สึกแล้วครับ อืม เอา เอามารุดนา <laughs> อืม อืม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  นะครับเราจังวิ่งดีครับ มาแล้วครับ โอ้ยกล้วยญี่ปุ่นอ๋อสกลาอยู่นึกว่ากล้วยญี่ปุ่นสกลาครับ สวยงาม จริงอะ มาแล้ว อมด้วย อืมอืม อยู่ครับ อยู่ครับท่านผู้ชม มาครับอยู่อยู่อยู่มา อยู่ครับ โอเค นี่ครับ
วันนี้สิ้นสุดภารกิจกันแค่นี้ครับ ไม่ทราบว่าปลาหมดหรือว่า Supha ตกไม่เป็นนะครับ วันนี้ได้ ไม่เยอะครับ